ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง DiBim Channel อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่า Sephera นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Sephera สายโรมมิ่งนะครับในเกม RoV อีกเช่นเคยนะครับ ก็ก่อนที่จะมาดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ไปรับชมกันเลย ก็วันนี้ผมก็ต้องรีบอัพคลิป วันนี้คลิปเป็นวันเสาร์นะครับ ผมต้องรีบอัดคลิปแล้วก็จะออกฉายในวันพรุ่งนี้นะ คือผมจะตัดต่อคลิปมันวันอาทิตย์นะ แต่ผมต้องถ่ายคลิปวันเสาร์ก่อนนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ผมอัดคลิปอะแค่วันเสาร์กับวันอาทิตย์เท่านั้นนะ ส่วนวันจันทร์วันศุกร์นี้ผมต้องไปทำงาน หรือไม่ก็ต้องเรียนนะครับ คือผมมีเวลาว่างแค่เสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะ ก็ไปรับชมกันเลยนะครับ เล่น Sephera เราดีแบบว่าเป็นสายโรมมิ่ง carry จะไปเลนไหนนะ ผมคิดว่า carry ผมต้องดู carry ก่อนนะเลน carry จะไปทางไหน มาดี มาดี มาดีครับ มาดี เล่น Sephera ไม่เคยเล่นมาตั้งนานละฮีโร่ตัวนี้เคยเล่นไหมเคยเล่นนะครับ แต่ผมเล่นกับ AI นะ ผมฝึกเล่นฮีโร่แต่ละตัวก่อนที่จะมาเป็นยูทูบเบอร์นะหรือไม่ก็เป็นนัก cast เกมนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะไปลุกกับเลน ผมเป็นสายโรมมิ่งนะ แต่ผมก็จะ เอ้ยเดี๋ยวมาดิ มาดิครับเดี๋ยวแฟตสู้ได้เหรอครับ สู้ได้เหรอครับไอ้น้อง แล้วนาจะย่ามาดูอะไรอะผมโดนใบไปทีหนึ่งละนาจะย่ามึงบ้าหรือเปล่า เลนมึงมั่วแล้วเนี่ย ไม่ได้นะ <laughs> skill Sephera เนี่ยมันต้องทำใจนิดนึงนะครับ ในการเล่นฮีโร่ตัวนี้ โอ้ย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 เพิ่มเลือดแบบสู้ไม่ไหวว่ะน่าจะยากอยู่ฮีโร่ตัวนี้ แต่มันเล่นง่ายไหมเล่นง่ายอยู่นะครับ โดนแค่คลิปว่ะ คือจังหวะนั้นผมจะต้องทำให้ได้นะ คือ skill ที่2มันน่าจะใช้ยากนิดนึง เพราะว่าโดน รอให้มาก็ใกล้ก่อนนะครับ มาดิ มาดิ สวย สวยพี่สวย ผมช่วยเขานะครับ จังหวะนี้ มาดิ มาดิ โอเค ได้ของเรียบร้อยนะครับ ที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาของโอลาบัฟไปเลยนะครับ ฮีโร่หายตัวมีไหม น่าจะไม่มีนะครับ ได้อันตีเรียบร้อยแล้วครับ จังหวะนี้ ขอ <laughs> ลานนกเฉยวะ มาดี มาดี เอ้ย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 ก็มาดิ มาดิ แตกนะ แตกนะ ทอนล่ะ คิดว่าจะสู้กับ Sephera อย่างพี่ได้หรือไงฮะไปแล้วครับ เพิ่มเลือดแค่นิดเดียวเอง <laughs> เล่นมาเพื่ออะไรวะ เฮ้ย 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 เข้ามาดี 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 เลส Sephera นะครับ จังหวะนี้ เอ้ย มาดิ มาดิ โอ้โห โดน ulti ไปแล้วครับ จังหวะนี้ ไปแล้วครับ ผมกดสปริงวิ่งหนีเลย ไม่งั้นผมแตงได้เลยนะ โอ้ย สู้ไม่ได้ว่ะ ดีดพินเนี่ย ดีดฮาร์ปก็เฮียละ โอ้ เลือดผมเหลือน้อยละ ผมมีอันติน่าจะหนีได้อยู่นะ ผมเสียสปินไปแล้วครับจังหวะนี้ ใช้ยากมากเลยนะ skill สองอะ แต่มันต้องหาจังหวะในการเล่นนะครับ ผมน่าจะกลับบ้านยากอยู่นะครับ เล่น Sephera ดู damage แล้วผมก็แบบว่าทำใจหน่อยนะครับ ว่า damage มันน้อยมากเลยนะ แต่ผมต้องออกสายเวทนะ ต้องออกลมเวทด้วยนะ ได้นกอีกเช่นเคยละ <laughs> ชอบนกมากเลยนะในการฟาร์มอะ ไม่ได้ฟาร์มดิ เอานกเพื่อเอาเป็นเงินนะ โอเค เพิ่มเลือดเรียบร้อยครับ มาดิ มาดิ โอ้ยเฮียโดนเฉยๆอะโหอะไรวะ มันเกิดอะไร bug อะไรเนี่ย โอเค aura buff เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาของเจาะก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมน่าจะใช้ ยังไงดี ออกของนี่แล้วกัน โดนไปทีนึง ไม่รู้จะเล่นไหวได้หรือเปล่านะ Sephera มาดิมาดิ เคลียร์ไปละ มาดิมาดิ มาดิ มาดิ เพิ่มเลือดนะครับจังหวะนี้ สวย เอียป้อมแตกเฉยวะ โอ้ยเล่น Sephera ไม่ได้ kill สัก kill เลยได้แต่แค่ทำ damage แล้วก็ช่วยเพื่อนอะ <laughs> เด็กนกเอียคนกูก็ชั่วเลยแย่งนกเฉยอะโอเคป้อมแตกที่เรียบร้อยแล้ว มาดิมาดิ มาดิ มาดิ มาดิกูวิ่งนะมาดิ กล้าได้ก็เข้ามาไอ้น้อง พี่เล่น Sephera อะไรเนี่ย เล่น Sephera พี่ไม่ได้ kill เลยนะ น้องเอ้ย พี่อยากได้ kill มากเลยนะแต่พี่ไม่ได้ kill สัก kill เขาพี่เล่นสาย support นะ อ้าว ทอนแตกเฉยแล้วเอาอเลนอเลนอเลน เอาเพื่อ ไม่ได้คิวเลยอ่ะโห อะไรนี่ โอเคเดี๋ยวผมไปเอาเลือดอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งตีป้อมแตกไม่โอเค เรียบร้อย ผมไม่ได้คิวสักคิวเลยอ่ะโอ้โหอะไรเนี่ย รักของผมดิ สวย เกือบแตก โอ้ยเฮียใบ ฝากในงานโฟเรนด้วยนะครับพี่เอาโฟเรนออกเฉยละ น้องไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ AFK ให้ได้เดี๋ยวพี่ AFK ให้น้องไม่เป็นไร โฟเรนมันออกใช่ไหม เดี๋ยวพี่รายงานให้ไอ้น้องไม่เป็นไรใครพิมพ์วะ โฟเรนมันออกหรือเปล่าอ่ะมันน่าจะออกหน้าดูอ่ะ ไม่เป็นไรน้องเดี๋ยวพี่ชนะใส่แน่นอน ชอบความ damage skill ที่หนึ่งมากกว่านะ มาดิ ไม่กลัว ขอตันนิดนึงไอ้น้อง โอเค เล่น Sephera ก็ต้องทำใจหน่อย ว่า damage มันน้อยนะ โอ้ยกดดิ เกือบแตก ไปแล้วไปวิ่งสิวิ่งสิวิ่งสิไอ้น้องไอ้เหี้ย มาดิ โหดเกินนะโหดเกินนะครับจังหวะนี้ไอ้น้อง ที่ขอฟาร์ม creep เป็นหนึ่งนะ <laughs> เล่น Sephera โอ้ยดูสเก็ต step การฟาร์มของผมละ โอ้ยเคลียร์ skill ไม่โดนเลย ไม่เป็นไร ได้ creep เรียบร้อย ได้ creep ป่าด้วย ขอเปิดตีแล้วกัน เฮ้ยเฮียมันเองโอ้ยไม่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 โอ้โหเพิ่มเลือดเพิ่มเลือด ไปแล้วครับจังหวะนี้ ไม่โดนไม่โดนอ่ะเกือบตายอ่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเกือบโดนถอนขาดนะ โอ้ เกือบตายครับจังหวะนี้ เกือบตายได้เลยไอ้น้อง น้องมาฆ่าพี่ใช่ไหมไอ้ชอนนะกูจะฆ่ามึงคนแรกเลยครับมึงมาฆ่ากูก่อนนะกูกำลังเอาคลิปปลาอยู่เนี่ยโอ้โหเกือบแตก โอเคนะครับ ไม่ได้คิวสักคิวแล้วก็ไม่ได้ตายด้วยนะ โอ้ สวย โหดเกิน โอเค โอเคออก โบนัสเฟสแล้วเอาโคคาดิบแล้ว มาดิมาดิ ตีป้อมละไปแล้วครับจังหวะนี้ โอ้ย ไม่ no skill หนึ่ง skill หนึ่งโอ้โหแตกคือไอ้เหี้ยกูแตกว่ะ อะไรเนี่ยโอ้โหไม่ได้ kill เลยอะแล้วผมตายไปครั้งเดียวผมกะจะไม่ให้ตายแล้วโอ้โหอะไรอะคนอื่นดูน่าเบื่อแน่ๆเลยอะ อะไรวะ เอาลิงลิงลิงตบมัน แก้แค้นด้วย ไม่ได้แก้แค้นอีกแก้แค้นโซเอนโซจัดการมันยิงมันยิงให้แตกเออนั่นแหละสวย สวยพี่สวยโอเคจบป้อมได้เลยนะ เฮ้ยใจเย็นหน่อยเดี๋ยวพี่ยังเกิดไม่ทันเลยเนี่ย พี่เกิดไม่ทันเลยผมต้องรีบจบป้อมดิไอ้น้อง พี่ต้องไปด้วยพี่ต้อง speed วิ่งแล้ว โอเครวมกลุ่ม ผมจากวันนี้ผมต้องได้ kill แล้วครับ ผมต้องใช้ skill last shot แน่นอน ว่า skill ที่หนึ่งผมต้องลัดผมใช้สูตรคำนวณในการคิดไว้เรียบร้อยแล้วว่าเราจะต้อง เฮ้ยไม่ได้ kill เลยอะไม่ใช่อะโหอะไรวะโหไม่ได้ kill เลย สงสารผมหน่อยดิขอ kill เลยขอ kill นะ ขอ kill ไปแล้วกูไม่อยู่มึงแล้ว โอเค kill ไปสองจังหวะนี้ double kill kill ไปสามจังหวะนี้ <laughs> อะไรวะ ตอนจบมันมาครึ่ง kill เนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ย triple kill ก็มาว่ะ ไอ้เหี้ย ก่อนเริ่มเกมผมไม่ได้ kill สัก kill เลยอะท้ายเกมมาใกล้จบป้อมมันก็ได้ kill 3 kill โคตรตลกชิบหายเลยไอ้เหี้ย โหดเกิน เอามาดูครับว่าใคร MVP คิดว่ามันไม่น่าจะใช่ผมแน่นอนแหละเพราะว่าผมไม่ได้ kill นะ kill แค่3 kill ท้ายเกมอ่ะโอ้โห อะไรเนี่ยโอ้เป็นของผมเฉยอะ โหดเกิน MVP ก็เป็นของผมนั่นเองนะครับ ดีดพินนะดีดพินกับพี่ไหมไอ้น้องพี่ MVP เฉยว่ะ triple kill 53 ครั้งละ น้อยมากนะผมไม่ได้เล่น RoV มาเยอะนะ ก็ไม่เป็นพี่ของผมอะผมไม่อยากจะโม้แล้วผมแบบว่า kill ในท้ายเกมเลยอะ โอเคครับก็เป็นแบบบ้างคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย